Breastfeed.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลกับเราในวันนี้นะครับ กับเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่ผมว่าน่าทึ่งมาก นั่นก็คือ ช้างครับ คือในมือเรามีข้อมูลอยู่ชุดหนึ่งที่พอเริ่มอ่านปุ๊บก็เจอเรื่องน่าแปลกใจทันทีเลย ปกติเราจะเข้าใจกันว่าช้างมี 2 ชนิดใช่ไหมครับ ช้างแอฟริกากับช้างเอเชีย แต่ข้อมูลล่าสุดตรงนี้บอกว่า จริง ๆ แล้วตอนนี้นักวิทยาศาสตร์เขายอมรับกันถึง 3 สปีชีส์แล้ว
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้เพิ่งจะชัดเจนขึ้นมาก ๆ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เอง จากการศึกษาเรื่องพันธุกรรมที่มันลึกขึ้นนะคะทำให้เราต้องแยกช้างแอฟริกาออกมาเป็น2ชนิด
อ๋อ คือแยกจากในตัวแอฟริกาเอง
ใช่ค่ะ ก็จะมีช้างผู้หมายแอฟริกาที่เราเห็นบ่อยๆ ในสารคดีทุ่งหญ้าสะวันนาตัวใหญ่ๆ นั่นแหละค่ะ กับอีกชนิดคือช้างป่าแอฟริกาที่จะตัวเล็กกว่า แล้วก็อยู่ในป่าทึบ พอมารวมกับช้างเอเชียของเรา ก็เลยกลายเป็น3สปีชีส์พอดีค่ะ
โอ้โห แค่เริ่มมาก็ต้องอัปเดตความรู้กันใหม่เลยนะครับเนี่ย แต่มันมีอีกประเด็นในข้อมูลที่ผมว่าน่าสนใจกว่านั้นอีก คือเขาบอกว่าช้างทั้ง 3 สปีชีส์นี้อยู่ในวงที่ชื่อว่า Elephantidae ซึ่งเป็นวงเดียวที่ยังหลงเหลือรอดมาจนถึงทุกวันนี้ จากอันดับที่ใหญ่กว่าที่เรียกว่า Proboscidea คำว่าวงเดียวที่ยังรอดนี่ ฟังดูยิ่งใหญ่แล้วก็แอบเหงาๆเหมือนกันนะครับ
เป็นคำที่ให้ความรู้สึกแบบนั้นจริง ๆ ค่ะ มันบอกเราว่าช้างที่เราเห็นกันทุกวันนี้ ไม่ใช่แค่สัตว์ใหญ่ธรรมดา แต่เป็นเหมือนผู้รอดชีวิตกลุ่มสุดท้ายของตระกูลที่เคยยิ่งใหญ่และหลากหลายมาก
ตระกูลที่ว่านี่คือมีใครบ้างครับ
ๆ ในอดีต อันดับ Proboscidea เนี่ยเคยมีสมาชิกที่น่าทึ่งเยอะมากเลยค่ะ อย่างที่เราคุ้นๆกันก็มาสโตดอน
อ๋อ มาสโตดอน
ช้างแมมมอธหรือแม้แต่ช้างงาตรง ซึ่งเคยเดินอยู่ทั่วโลกเลยนะคะ แต่ทั้งหมดนั้นก็คือสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว เหลือแค่ครอบครัว Elephantidae หรือก็คือช้างในปัจจุบันนี้แหละค่ะ ที่ยังอยู่กับเรา
โห พอฟังแบบนี้แล้วมุมมองที่มีต่อช้างเปลี่ยนไปเลยครับ จากที่เคยเห็นว่าเป็นแค่สัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดเฉยๆ กลายเป็นว่าทุกครั้งที่เราเห็นช้างเนี่ย เรากำลังมองดูหน้าประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตอยู่จริง
ใช่ค่ะ เป็นตัวแทนสุดท้ายของสายวิวัฒนาการที่ยาวนานมาก
ๆ มันทำให้ต้องคิดเลยนะครับว่า อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้พวกเขาอยู่รอดมาได้ ในขณะที่ญาติญาติที่ดูยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน กลับหายไปหมด
ๆ นั่นคือคำถามที่เป็นหัวใจสำคัญของการคุยกันวันนี้เลยค่ะ บางทีคำตอบอาจจะซ่อนอยู่ในลักษณะทางกายภาพ ที่เรากำลังจะมาเจาะลึกกันนี่แหละค่ะ ทุกส่วนของร่างกายช้าง ตั้งแต่วง งา หู ผิวหนัง ล้วนเป็นผลมาจากการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดมาเป็นล้านล้านปีเลย
เป็นการเปิดประเด็นที่น่าตื่นเต้นมากครับ งั้นถ้าเราจะตามหาเคล็ดลับที่ว่านี้ จุดเริ่มต้นที่ดีก็น่าจะมาจากการเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างผู้รอดชีวิตด้วยกันเองก่อนเลย ก็คือระหว่างช้างแอฟริกากับช้างเอเชีย ซึ่งในข้อมูลก็มีจุดสังเกตง่ายๆอยู่
ใช่ค่ะ จุดที่เห็นได้ชัดที่สุดเลยก็คือหู ช้างแอฟริกาจะมีใบหูที่ใหญ่มาก รูปทรงจะคล้ายๆกับทวีปแอฟริกาเลย
อ๋อ จริงด้วยครับ
ในขณะที่ช้างเอเชียหูจะเล็กกว่ามาก แล้วก็มีรูปทรงที่กลมกว่าค่ะ ซึ่งความแตกต่างนี้ไม่ใช่แค่เรื่องหน้าตานะคะ แต่เป็นกุญแจสำคัญในการเอาชีวิตรอดเลย
เรื่องนี้ผมสนใจมากครับ ในข้อมูลบอกว่าหูใหญ่ ๆ ของช้างแอฟริกามีไว้เพื่อระบายความร้อน มันทำงานยังไงครับ ฟังดูเหมือนมีแอร์ในตัวเลย
เปรียบเทียบได้เป็นเหมือนแผงระบายความร้อนของรถยนต์เลยค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ลองนึกภาพช้างพุ่มไม้แอฟริกา ที่ต้องอยู่กลางแดดร้อนๆในทุ่งหญ้าสะวันนานะคะ ร่างกายที่ใหญ่ขนาดนั้นมันก็ผลิตความร้อนมหาศาล ใบหูที่ใหญ่และมีเส้นเลือดฝอยอยู่เต็มไปหมดเนี่ย ก็ทำหน้าที่เป็นแผงระบายความร้อนชั้นดี
คือให้เลือดมันไหลผ่านไปที่หู
ใช่ค่ะ พอช้างกระพือหู อากาศก็จะพัดเอาความร้อนออกจากเลือดที่ไหลเวียนในหูทำให้เลือดที่ไหลกลับเข้าร่างกายมันเย็นลง เป็นการปรับตัวที่จำเป็นมากๆสำหรับการอยู่รอดในแอฟริกา
สุดยอดเลย นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากว่า ทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แล้วอีกจุดสังเกตหนึ่งที่ข้อมูลพูดถึงแต่คนไม่ค่อยสังเกตกันเท่าไหร่คือเรื่องหลังใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ถ้าเรามองช้างจากด้านข้างจะเห็นชัดเจนเลย ช้างแอฟริกาเนี่ยหลังเขาจะเว้าลงตรงกลาง
ว้าวลง
ใช่ค่ะ ทำให้จุดที่สูงที่สุดของร่างกายจะอยู่ที่หัวไหล่ ส่วนช้างเอเชียหลังจะโค้งนูนขึ้น หรือบางทีก็ดูราบไปเลย ทำให้จุดสูงสุดของร่างกายอยู่ตรงกลางลำตัว
ความแตกต่างของหลังแบบนี้มันส่งผลอะไรกับการใช้ชีวิตของพวกมันไหมครับ
นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับถิ่นที่อยู่อาศัยนะคะ หลังที่นูนของช้างเอเชียอาจจะช่วยให้เคลื่อนที่ผ่านป่าทึบได้คล่องตัวกว่า
อ๋อครับ
ในขณะที่โครงสร้างของช้างแอฟริกาอาจจะเหมาะกับการเดินทางไกลในที่โล่งๆมากกว่า แต่ที่สำคัญคือทั้งสองแบบก็แข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักมหาศาลได้เหมือนกัน
น่าสนใจมากครับ พอเรามองผ่านเลนส์ของการอยู่รอดแล้ว ทุกอย่างมันดูมีความหมายไปหมดเลย เอาล่ะครับ นอกจากความแตกต่างแล้ว ทีนี้เรามาดูสุดยอดเครื่องมือที่ทำให้พวกมันเป็นช้าง และอาจจะเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้พวกเขายังอยู่กับเรา นั่นก็คือ งวง กับงา ผมอยากเริ่มที่งวงก่อนเลย มันเป็นอวัยวะที่มหัศจรรย์มากจริง
งวงนี่คือผลงานชิ้นเอกของวิวัฒนาการเลยค่ะ มันคือการรวมกันของจมูกกับริมฝีปากบน แล้วก็ประกอบขึ้นจากกล้ามเนื้อล้วน
ๆ กล้ามเนื้อล้วนๆ
ๆ ใช่ค่ะ 40,000 กว่ามัด แต่ไม่มีกระดูกเลยแม้แต่ชิ้นเดียว
โห ไม่มีกระดูกเลย
ใช่ค่ะ ทำให้มันทั้งยืดหยุ่น แข็งแรง แล้วก็ควบคุมได้ละเอียดมากๆ อย่างไม่น่าเชื่อเลย
ในข้อมูลบอกว่ามันทำหน้าที่ได้หลายๆ มาก ตั้งแต่หายใจ ดมกลิ่น ไปจนถึงหยิบของเล็กๆ ขนาดเม็ดถั่วก็ได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ใช้งวงเดียวกันเนี่ย ยกท่อนซุงหนักๆ ได้ด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ
เหมือนมีทั้งแขนกลที่ทรงพลัง แล้วก็ปลายนิ้วที่ละเอียดอ่อนอยู่ในอวัยวะเดียวกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่ปลายงวงของช้างแอฟริกานะคะ จะมีติ่งคล้ายๆ นิ้วอยู่สองติ่ง ส่วนช้างเอเชียมีติ่งเดียว ซึ่งมันทำหน้าที่เหมือนคีมเล็กๆ ช่วยให้หยิบของได้ดียิ่งขึ้นไปอีก
ความสามารถในการหาอาหารที่ยืดหยุ่นขนาดนี้มันเป็นข้อได้เปรียบมหาศาลเลยสิครับ
มากๆ เลยค่ะ ในยุคที่สภาพแวดล้อมเปลี่ยนบ่อย สัตว์ที่ปรับตัวเรื่องการกินไม่ได้ก็มักจะสูญพันธุ์ไปก่อน แต่งวงทำให้ช้างกินได้แทบทุกอย่าง ตั้งแต่หญ้า ใบไม้ เปลือกไม้ ไปจนถึงผลไม้เล็ก
จริงด้วยครับ งวงนี่เองที่ทำให้พวกมันเข้าถึงแหล่งอาหารได้หลากหลายกว่าญาติๆในอดีต
ๆ เป็นไปได้สูงมากค่ะ ความยืดหยุ่นในการหาอาหารนี่คือปัจจัยสำคัญของการอยู่รอดเลย แล้วงวงก็คือหัวใจของสิ่งนั้น นอกจากนี้มันยังใช้ดูดน้ำได้ทีละเป็น10 10ลิตร เพื่อดื่มหรือพ่นตัว
ใช้เป็น snorkel ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เวลาว่ายน้ำข้ามแม่น้ำแล้วยังใช้สื่อสารกันในฝูง หรือเป็นอาวุธป้องกันตัวได้อีก มันคือเครื่องมืออเนกประสงค์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดชิ้นหนึ่งในอาณาจักรสัตว์เลยค่ะ
ถ้างวงคือเครื่องมือที่ยืดหยุ่นและละเอียดอ่อน งาก็คงเป็นเครื่องมือสำหรับงานหนักสินะครับ แล้วข้อมูลก็ช่วยแก้ความเข้าใจผิดของผมด้วยว่า งาไม่ใช่เขี้ยว แต่คือฟันตัดที่ยาวออกมา
ใช่แล้วค่ะ เป็นฟันตัดคู่บนที่งอกยาวออกมาเรื่อยๆ ตลอดชีวิตของช้าง ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือแห่งการอยู่รอดที่สำคัญไม่แพ้งวงเลย
หลักๆก็คือใช้ป้องกันตัว
ค่ะ ใช้ป้องกันตัวจากนักล่าอย่างสิงโตหรือเสือ แล้วก็ใช้ต่อสู้กันเองในหมู่ช้างตัวผู้เพื่อแย่งสิทธิผสมพันธุ์
แต่มันไม่ได้มีไว้แค่สู้กันอย่างเดียวใช่ไหมครับ ในข้อมูลบอกว่ามันถูกใช้เป็นเครื่องมือในชีวิตประจำวันด้วย
อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ ช้างใช้งาขุดดินเพื่อหาแหล่งน้ำใต้ดินในฤดูแล้ง
โอ้โห
ซึ่งไม่แค่ช่วยให้ตัวเองรอดนะคะ แต่ยังสร้างแหล่งน้ำให้สัตว์อื่นในระบบนิเวศด้วย พวกมันใช้งาลอกเปลือกไม้ซึ่งเป็นอาหารโปรด ใช้งาดันต้นไม้ให้พ้นทาง หรือแม้แต่ใช้งาขุดหาแร่ธาตุอย่างเกลือป่ง
เหมือนเป็นเครื่องมือขุดเจาะที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ทำให้พวกมันสามารถปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเพื่อความอยู่รอดของตัวเองได้ในระดับหนึ่งเลย
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่างวงกับงาทำงานประสานกันได้สุดยอดมาก เหมือนเป็นชุดเครื่องมืออเนกประสงค์ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา งวงสำหรับงานละเอียด งาสำหรับงานหนัก การมีชุดเครื่องมือครบเครื่องขนาดนี้ติดตัวตลอดเวลา คงเป็นข้อได้เปรียบมหาศาลเลยนะครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากค่ะ และมันอาจจะเป็นหนึ่งในคำตอบของคำถามที่เราตั้งไว้ตอนต้น ว่าอะไรที่ทำให้พวกเขาอยู่รอดมาได้
เอาละครับ เครื่องมือสุดพิเศษเหล่านี้ก็ถูกติดตั้งอยู่บนโครงสร้างร่างกายที่มือหึมมาไม่แพ้กัน ผมอยากจะชวนคุยถึงส่วนอื่น ๆ ที่เราอาจจะไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ แต่ก็สำคัญมาก นั่นก็คือขาและผิวหนังครับ
เป็นประเด็นที่ดีค่ะ เพราะการจะตัวใหญ่ขนาดนี้ได้ โครงสร้างพื้นฐานต้องแข็งแรงเป็นพิเศษ
ใช่ครับ ข้อมูลใช้คำว่า ขาของช้างมีลักษณะใหญ่เหมือนเสา เพื่อรองรับน้ำหนักตัวมหาศาล การมีขาเหมือนเสาแบบนี้ มันไม่ทำให้เคลื่อนไหวลำบากเหรอครับ
นี่คือความมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมชีวภาพเลยค่ะ ขาที่ตรงและหนาเหมือนเสาเนี่ยช่วยรับน้ำหนักและกระจายแรงได้ดีมากทำให้ช้างสามารถยืนหรือเดินนานๆ ได้โดยใช้พลังงานน้อย
อ๋อครับ
แล้วที่น่าสนใจคือ ใต้ฝ่าเท้าของช้างมีแผ่นไขมันหนาๆทำหน้าที่เหมือนโช้คอัพธรรมชาติ ช่วยลดแรงกระแทก และทำให้พวกมันเดินได้เงียบอย่างไม่น่าเชื่อสำหรับสัตว์ที่ตัวใหญ่ขนาดนี้
เดินเงียบเหรอครับ ไม่น่าเชื่อเลย
จริงค่ะ
แล้วอีกเรื่องที่ข้อมูลบอกว่าน่าสนใจมากคือเรื่องผิวหนัง ที่บอกว่า หนาแต่ละเอียดอ่อน ซึ่งฟังดูขัดแย้งกันดีนะครับ
เป็นอีกหนึ่งความซับซ้อนที่น่าทึ่งของช้างค่ะ ผิวหนังของช้างหนามากในบางส่วนนะคะ ซึ่งช่วยป้องกันมันจากแสงแดด แมลงกัด หรือแผลเล็กๆ น้อยๆ แต่ในขณะเดียวกัน ผิวหนังของมันก็เต็มไปด้วยปลายประสาทที่ไวต่อสัมผัสมากๆ
ไวขนาดไหนครับ
ขณะที่ว่าช้างสามารถรับรู้ได้แม้กระทั่งแมลงวันที่มาเกาะบนผิวเลยทีเดียวค่ะ
โห แล้วรอยเหี่ยวย่นเยอะๆบนผิวหนังล่ะครับ มันมีความหมายอะไรมากกว่าความแก่ไหม
มีความหมายอย่างยิ่งเลยค่ะ รอยย่นลึกๆ พวกนั้นคือระบบกักเก็บความชุ่มชื่นชั้นดีเลย เวลาช้างอาบน้ำหรือพ่นโคลนใส่ตัว รอยย่นพวกนี้จะช่วยกักเก็บน้ำกับโคลนไว้บนผิวได้นานขึ้น
อ๋อ ทำให้ตัวเย็นนานขึ้น
ถูกต้องค่ะ ช่วยป้องกันผิวจากแดด แล้วก็ช่วยให้ร่างกายเย็นลงได้นานกว่าผิวที่เรียบๆ มันคือระบบระบายความร้อนอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำงานคู่ไปกับใบหูเลย
ฟังทั้งหมดมาถึงตรงนี้แล้ว ผมรู้สึกว่าทุกส่วนของร่างกายช้างมันถูกออกแบบมาอย่างมีความหมายและเชื่อมโยงกันหมดจริง ๆ นะครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ ทุกองค์ประกอบล้วนเป็นผลลัพธ์ของการปรับตัวทางวิวัฒนาการอันยาวนาน เพื่อให้พวกมันดำรงอยู่ได้ในฐานะเจ้าแห่งผืนป่า
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาลองสรุปภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นของผู้รอดชีวิตที่ชื่อว่าช้าง จากที่เราคุยกันในวันนี้ดีกว่านะครับ เราเริ่มด้วยการอัปเดตความรู้ใหม่ว่าตอนนี้ช้างมี 3 สปีชีส์ และที่สำคัญคือพวกมันเป็นผู้รอดชีวิตกลุ่มสุดท้ายของอันดับ Proboscidea ที่เคยยิ่งใหญ่
ซึ่งทำให้พวกมันเปรียบเสมือนมรดกทางวิวัฒนาการที่มีชีวิต ที่แบกประวัติศาสตร์ของตระกูลที่สูญพันธุ์ไปแล้วไว้ทั้งหมดค่ะ
จากนั้นเราก็ได้เห็นชุดเครื่องมือแห่งการอยู่รอดที่ถูกปรับแต่งให้ต่างกัน อย่างหูขนาดใหญ่ของช้างแอฟริกาที่ใช้ระบายความร้อน และเราก็ได้เจาะลึกถึงสุดยอดเครื่องมืออเนกประสงค์ นั่นก็คืองวงที่ทั้งแข็งแกร่งและละเอียดอ่อน และงาที่เป็นทั้งอาวุธและเครื่องมือ
ซึ่งเป็นชุดเครื่องมือที่อาจจะทำให้พวกมันมีความยืดหยุ่นในการหาอาหาร แล้วปรับตัวได้ดีกว่าญาติๆที่สูญพันธุ์ไป
และสุดท้ายเราได้เห็นว่าโครงสร้างพื้นฐานอย่างขาที่เหมือนเสา และผิวหนังที่เต็มไปด้วยรอยย่น ก็ล้วนเป็นนวัตกรรมที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับร่างกายที่ยิ่งใหญ่ และช่วยให้พวกมันเอาชีวิตรอดได้ ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นภาพของสุดยอดนักปรับตัวอย่างแท้จริงครับ
เป็นการสรุปที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันได้ดีมากค่ะ และจากทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดกันต่อ
เชิญเลยครับ
เราใช้เวลาทั้งหมดในวันนี้เพื่อชื่นชมลักษณะทางกายภาพอันน่าทึ่ง ที่ทำให้ช้างอยู่รอดมาได้ยาวนานกว่าญาติสนิทอย่างแมมมอธ แต่มันก็น่าเศร้านะคะว่า คุณสมบัติที่เคยเป็นจุดแข็งที่ทำให้พวกมันรอดมาได้นับล้านปี อย่างเช่นงาที่ใช้เป็นเครื่องมือ หรือขนาดร่างกายที่มหึมาจนไม่มีผู้ล่าตามธรรมชาติ กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้พวกมันตกเป็นเป้าของภัยคุกคามที่ร้ายแรงที่สุดในยุคปัจจุบัน นั่นก็คือมนุษย์ คำถามทิ้งท้ายก็คือ สุดยอดผู้รอดชีวิตที่ปรับตัวผ่านมาได้ทุกยุคทุกสมัยนี้ จะสามารถปรับตัวเพื่อเอาชีวิตรอดจากแรงกดดันที่เราสร้างขึ้นได้หรือไม่ หรือว่าเรื่องราวของผู้รอดชีวิตกลุ่มสุดท้ายในตระกูลโพรบอซิเดกำลังจะเดินทางมาถึงบทสุดท้ายแล้วจริง ๆ
สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ผมอยากขอบคุณ FC ทุกๆ คนมาก ๆ เลยครับ ที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจ แล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอด ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ทุกการแชร์ มีความหมายกับผมมากจริง ๆ ผมจะตั้งใจทำคลิปดีๆ สนุกๆ ออกมาให้ทุกคนได้ชมกันอีกแน่นอนครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ๆ ให้ดูทุกๆวันนะครับ ขอบคุณจากใจเลยครับทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ